โอ้โหชิป
ไปฟ้า channel สวัสดีค่ะวันนี้จะมากิน
บายบายแล้วสวัสดีครับ มากิน
ผัดเผ็ดหมูป่า
หมู ป่า
แล้วน้องภูมิกินอะไรคะ
อีไก่
ไก่ทอด
ค่ะ
เอฟเฟกต์เยอะมาก อ้าวก่อนจะมารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดไลค์กดแชร์
ช่อง Playfa channel ด้วยนะคะ
ฟังแล้วสวัสดีครับ
อ้าว มากินกันเลยค่ะ
กินเลยครับ
ผัดเผ็ดหมูป่า ดูเลย หวานมาก เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
บอกว่า
ไม่อร่อย ต้องกิน อ้าว
เลย
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน แซ่บอีหลีเด้อ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไปไหนคะ
บ๊ายบายเลยค่ะ
โอมมายัง
ป้าอย่าเรียกโอนหรอก
ทำไมแล้วไม่เรียกพี่มาด้วย
แม่เพิ่งถ่ายโอมหนูผมไม่มีที่นั่งไม่อยากมีที่นั่งเลย ทำไมหนูไม่มีที่นั่ง
หนูไม่มีที่นั่ง
ให้นั่งก่อนนะแต่ว่าให้ยังไงครับยังไง มา เลิกกันนะครับ
โอมมาด้วยมันไม่มีที่นั่งแล้วพี่มาด้วยมีที่นั่งไหม
ไม่มี
พี่มาก็ไม่มี เขากินหมดก่อนเขาชนะนะ
ไม่หาหรอกหนู
กินหมดก่อนเขาชนะตัวเองนะ โอ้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 เบาเบาลูกพี่ เบาค่ะเบา เดี๋ยวติดคอค่ะ อร่อยมาก กินเม็ดพริกไทยด้วย อร่อยจริงๆเลย เอาสิคะ เฮ้ยเผ็ดนะ เอาช้อนไปตักอะ เผ็ดมากขอบอก
หมูอ่ะ
เผ็ดมาก ทำไมน้องภูมิเอาไก่มาน้อยจังอะ ฮะ เอาไก่ทอดมาน้อยจัง
ขอกินอีกไก่ทอด
ไก่หมดยัง
หมดแล้ว
ทอดนิดเดียวเองอะ
มือเหลือเยอะ
ขออันนึง ขออันนึงได้ปะ ไก่แบบเช็ดเต็มเสื้อหมดแล้ว เด็กหาย เฮ้ย ตกใจ มีไหม
ไม่มี
เอาไปไหนอ่ะ
แม่ก็กินกันป๊าป๊า
หมดแล้วเหรอน้องภูมิ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ ทำไมน้อยจังอะคะ
ป้าแพ้
ตัวเองยังกินไม่หมดเลย ตัวเองยังกินไม่หมดเลย เขาจะแพ้ได้ไง อร่อย อร่อยมากเผ็ดมาก ตัวกินไก่ ชอบจัด ไก่ย่างถูกเผาเอ้ามันจะโดนไม้เสียบตูด น้องภูมิหาย น้องภูมิหายไปไหนแล้ว ตัวอะไรเนี่ย
ครับผม
อ้าวอยู่นี่ยังเหรอ หายไปไหน เครื่องเยอะจัดเลย หั่นหมูอยู่บอกให้น้องภูมิเฝ้าหมูด้วยนะพอมีคนมาซื้อกะทิแค่นั้นแหละ น้องภูมิก็ไม่อยู่แมวขโมยหมูไปเรียบเลย
เนาะ
แล้วสรุปน้องภูมิหายไปไหน ไปปั่นจักรยานเล่นอยู่โน่นนะไม่เฝ้าหมูให้เลย อะไรอะไรอะไรเผ็ดอะไร ตู้นี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่ได้ประกอบเลย แซ่บอีหลีเด้อ
ไก่แข็งแข็ง แม่ ไก่เลย
ไม่มีก่อขอกินมั่งดิ
หมดแล้ว
หมดอีกแล้ว โอ้อิ่ม เผ็ด
ก็เอามาให้หนูหนูจะกิน
กินอะไร เอาปะล่ะ
เอา
เดี๋ยวร้องซะโอ้โห ว้าว อืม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  โอ๊ย น้ำ3 ขวดแล้ว เปิดใหม่ไปเรื่อยเลยอ่ะ
ให้หมดเลย
ไม่หมดเลย แซ่บอีหลี แล้วน้องนั่นน้องห้องบังมันนั่นมาไหมอ่ะ อุ้ยเสียงดังแล้ว ไปแล้วค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Playfa channel ด้วยนะคะ อิ่มแล้วค่ะ เสียงเริ่มดังแล้วข้างบ้าน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ้าว อ้าว ยังไม่อิ่มอีก